ในโลกของ b2b ที่มีลูกค้าน้อยแต่มูลค่าสูง ใครบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้าได้ดีกว่า ก็มักจะเอาชนะใจลูกค้าไป เพราะ CRM ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นหัวใจของการขาย โดยเฉพาะธุรกิจ b2b ที่มีมูลค่าสูง ถึงแสน ล้าน หรือหลายหลายล้าน แต่ถ้าธุรกิจไหนไม่มี CRM Strategy ที่ดีพอ อาจจะทำให้การขายหลงทาง สเปะสปะ ลูกค้าหายไปแบบไม่มีใครตาม นี่แหละคือสัญญาณที่ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเรียนรู้เรื่อง CRM Strategy for b2b แล้วจริงๆ ในยุคที่ธุรกิจต้องแข่งขันกันที่ประสบการณ์ของลูกค้า ไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจ b2b ขนาดเล็ก กลาง ใหญ่ ที่การตัดสินใจของลูกค้าไม่ได้จบเพียงคลิกเดียว ทำให้ใครหลายคนหันมาใช้ CRM กันหมด เพื่อจัดการข้อมูลของลูกค้าให้เป็นระบบ แต่ความจริงก็คือการใช้ CRM แล้ว work ไม่ใช่แค่การติดตั้งและใช้ไปวันๆ แต่ต้องใช้เวลาหลายเดือน ไหนจะต้องเข้าใจเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการใช้ CRM Strategy เรื่องของกระบวนการในการทำให้ลูกค้าพึงพอใจ ไหนจะเป็นเรื่องการใช้ Data and Tool ที่จะทำให้เครื่องมือ CRM แม่นยำ และก็ตรงใจลูกค้า และ part สุดท้ายคือเรื่องของ People จะทำยังไงให้ทุกคนใช้งานได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ที่สำคัญก็คือทำยังไงให้ทีมขายใช้งานได้จริง ไม่ต่อต้าน นี่คือที่มาของการสร้างคอร์ส CRM Strategy for b2B ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ CRM ได้อย่างมือโปร และเกิดผลลัพธ์จริง คอร์สเรียน CRM Strategy for b2B จะพาทุกคนมาเรียนรู้การจัดการลูกค้าอย่างครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบ Sales Journey การตั้งค่า pipeline การใช้งานให้เป็น รวมถึงการสื่อสารภายในทีม และวัดผลลัพธ์ เมื่อเรียนจบแล้ว พร้อมใช้งานได้จริง สวัสดีครับ ผมปิยรส ธนนิมิต Chief Business Development Officer ของบริษัท วอร์มาบี้ บริษัทที่ให้บริการด้าน MarTech ชั้นนำเกี่ยวกับการขายและการตลาดให้กับลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ต่างๆ มากมาย ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีของผมที่เป็นที่ปรึกษาของลูกค้า ทั้งองค์กรขนาดใหญ่ สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ผมจึงออกแบบคอร์สนี้มาด้วยประสบการณ์จริง ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายจนถึงการลงมือทำ หวังว่าคอร์สนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้คุณนำไปต่อยอดจนสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจได้มากขึ้นครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ความสำคัญและปัญหาของการไม่มี CRM การตั้งเป้าหมายที่ทำให้กลยุทธ์ของคุณคมขึ้น การออกแบบ Customer Journey และ เอส โอ พี ภายในทีมของคุณ การจัดการข้อมูลที่ใช้ได้จริง การเลือกและใช้ CRM ที่จำเป็น การบริหารจัดการทีมงาน เพื่อให้ใช้ CRM ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใครที่ทำธุรกิจ b2b และยังรู้สึกว่าจัดการ lead ได้ไม่ดี และอยากเรียนรู้การวางระบบ CRM ที่ใช้งานได้จริง ก็อย่าลืมมาเรียนคอร์ส CRM Strategy for b2B กันนะครับ